สวัสดีครับวันนี้อยู่กับจอห์นนะครับกับช่องหนุ่มใต้พาแดกวันนี้ผม มาแนะนำลูกชิ้นเนื้อนะครับ กับลูกชิ้นไก่ ชิ้นไก่ย่างแล้วก็ ยำมาม่า มากับน้องๆผมครับ3คนชื่ออะไรกันมั่งบอกชื่ออะไร
วายู
นี่
ปอดิ
โอ้ยเร็วทาน กันมาผมจะลองยำก่อนนะครับ ผมจะลองยำนะ อร่อยมากทุกคน ตามรสผัก ไปเลย ทานทีละคนเลย ผมจะทานก่อน
นี่
บอก ท่านผู้ชมด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นยังไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยแปลว่าภาษายาวีแปลว่าอะไรครับ
Sedap.
มาทานเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมองกล้องด้วย นี่ รสชาติเป็นไงครับบอกท่านผู้ชมด้วยบังยูนะครับนี่บังยูตามด้วยผักด้วยจะอร่อย ไงชาติเป็นไง ทำหน้าด้วยทำหน้าด้วย FC เขาติดที่หน้าบังยูทำหน้ายังไงนะ สดา ทำหน้าด้วยอะไร สดาด้วย
Sedap.
<laughs> เดี๋ยวนะ ใส่น้ำแป๊บนึง ใส่น้ำ
ไปดูได้ไปดู
เอาบังยูไม่พา ไม่เอาอันนั้นเหรออยู่นั่งดีๆนั่งดีๆเลย
นะครับ น้ำโค้ก
อ
ซา
ย่าพาแบบนั้นเลยกล้องอ่ะ กินให้เห็นกล้องเรามาถ่ายไม่ใช่เราจะมา เข้ามาเดี๋ยว ไม่ใช่ว่าจะยกไป
นี่
เนี่ยโชว์กล้องกินและโชว์กล้อง นี่ครับ อื้อหือ
อร่อยครับ
ดา ครับ ตามด้วยผัก ตามด้วยยำด้วย
อืม
ยำมาม่าง่ายๆเลยใส่ยอหมึก รสชาติอร่อย รสชาติอร่อยเลยเนี่ยครับ
อืม
ทาน
นี่
บางยูทานมันอยู่ โชว์กล้องด้วยไม่ต้องยก
ตามด้วยลูกชิ้นนะครับ
ครับ
อืม
รสชาติบอกรสชาติว่ามีอะไรมั่งหวานเค็มเปรี้ยวอะไร บอกภาษายาวีก็ได้มันนี่มาแซ่ยะ มี
มาเซ่
มาแซ่เด้อมันนี่
มาเนี่ย Ambil.
มาแซ่ดะ
Makan.
Sedap jadi masuk oleh apa ya ni ยำ เด็กใต้นะมักจะชอบซื้อยำ5 บาทนะครับ เด็กใต้มักร้านค้าแบบ ใต้ๆนะภาคใต้ในชนบท Banyak dodo bek dodo kedai yam bek tu jual ke budak-budak. Budak-budak yang kelik kolah kena. นี่เป็นภาษายาวีนะครับเดี๋ยวผมแปลให้ ตอนเย็นๆน่ะเด็กถ้าเลิกเรียนเขามักจะไปร้านยำอะไรอย่างนี้นะครับซื้อลูกชิ้นกินกัน แถวใต้นี้ประมาณ5 บาทก็มีนะครับราคา ประมาณ5 บาท ไม่แพงครับ แต่นี้กินให้ดูแต่มาทำเองนะ นี่ครับ
น้ำมัน
เลย
อืม นี่
กินเลยครับ
มาม่า
ยำมาม่ากินให้เยอะๆเลยไม่ลดนี่ ไง
อืม
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บโอ้ยแซ่บภาษาอีสานเลยครับ อร่อยจนร้องว่าแซ่บอะครับคิดดู นี่ครับ นี่ลูกชิ้นเนื้อนะครับ แถวภาคใต้นิยมมากชิ้นเนื้อแล้วก็อีกเมนูหนึ่ง ผมไปหาแล้วแต่ไม่เจอแปลว่ากระโปะนะกระโปะ ปลาละกระโปะ ผมหาแล้ว ไม่มีหมด ขายดีมาก น้องเข้า น้องเข้า มาทานต่อ นี่ครับ ทานต่อนะครับ โอ้ยน้อง ทานเลย คอมดู
เนี่ยครับ
เยอะ
ไก่ย่างชิ้นไก่ย่างครับ
ชิ้นไก่ย่างนี่ลูกชิ้นเนื้อนะครับ ลูกชิ้นเนื้อ นี่ ตามด้วยผัก
อืม
เข้ากันมาก กินผักด้วยน้องๆผม เห็นไม่กินผักเลย
นี่
กินด้วยสาซื้อผักนี่แพงนะครับ5 ล้านหยอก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 5 บาท ไม่ใช่ครับประมาณ กิโล40 บาท เอาเรื่องของกิโลนะ เดี๋ยวถ้าผมไม่ ผมอันนั้นอะนะผมสั่งไม่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป MSNR แล้วนะ ที่กินได้ยิน ที่เราเคี้ยวน่ะ ASMR ใช่ไหม ถูกป่ะ ถูกไหมนะ
SMR เปล่า
นั่นแหละคลิปที่กินตั้งไมค์ใกล้ๆนั้นได้ยินเสียงเคี้ยวเดี๋ยวผมทำให้ เดี๋ยวผมทำเฟรนช์ฟรายเฮ้ย
อืม
นี่ น้องผมไม่เห็นกินผักเลยมันจะผมคนเดียวเลย
นี่
ครับ
มาม่า
ยำมาม่าครับ เด็กๆถ้าถามว่าเด็กๆครับจะกินอะไร ต้องตอบยำนี้แหละอันแรกยำมาม่า
อืม
เพราะมันถูกครับ ร้านบ้านผมเขาขายประมาณ5 บาท 10 บาทอะไรอย่างนี้ จะบอกทุกคนนะว่าฉากหลังผมไปถามมาแล้ว ไม่ไหวครับราคา99 บาท อันแค่นี้ ผมกับน้องผม เปลี่ยนใจเลยไม่เอาถามน้องผมเลยอันแค่ไหนวอลเปเปอร์อะ แค่นี้ใช่ไหม
ใส่เป็นรูปอิฐ
99 บาท ใช่ มันเป็นรูปอิฐ แต่อันแค่นี้ผมว่าไม่ไหวดูผนังใหญ่มาก
แต่
รอถ้ามี
อันนี้ประดิษฐ์เอง
ทานเร็ว อยู่เฉยๆทำไมทานเลย เดี๋ยวอยู่เฉยๆ
แซ่บมากเลย นี่ ตามด้วยลูกชิ้นไก่ย่าง
ครับ มาครับเรามาเริ่มทานกันใหม่เมื่อกี้น้องๆเขา จะเข้าฉากนะครับ น้องแมวนะครับ หลายตัวมากที่บ้าน ใครอยากเลี้ยงติดต่อได้นะ ผมแมวบ้านผมเขาท้องเขาเกิดมา เพิ่งท้องเพิ่งทอด เพิ่งอะไรก็ไม่รู้ นะ
ตามด้วยผัก
เห็นไหม โอเค อร่อยมาก ลองนี้มั้ง
อืม
ลองนี้นะ ทานเลย อันนี้เก็บได้นะต้องทานไม่หมดอ่ะ เพราะอันนี้แค่ต้ม แค่ลวก อันนี้เก็บไม่ได้นะต้องทานให้หมด
ตามด้วยผัก
มาครับมาทานด้วยกันพี่น้อง มา เมนูวันนี้แค่ลูกชิ้นแตกอร่อยนะ บอกเลย แค่ลูกชิ้นก็อร่อย
แซ่บมากเลยทุกคน
ใช่น้ำจิ้มเป็นไงตำเองเป็นไงรสชาติอร่อยไหม
อร่อยครับ
มีอะไรมั่งบอกกับสายเวลได้
มีพริก
แล้วก็ รสชาติมันอ่ะ มีเค็มมีหวานมีอะไร
มีเค็มบ้างแล้วก็ มีเผ็ดอยู่นิดๆ
แล้วก็ ลงตัว จิ้มกับชิ้นนี้โอ้ยิ่งอร่อย แต่เผ็ดนิดหน่อยนะ ทานเลย
อืม
เดี๋ยวเรา ผมมี คอนเทนต์ว่าจะ กินแข่ง ทุกคนว่าน่าสนใจไหม ผมจะอยู่คนเดียวแล้วน้องผมสองคน จะกินแข่งอะไรอย่างนี้ เราติดตามนะครับ เดี๋ยวผม ขอตัวก่อนตอนนี้ทีมงานรอกันมากแล้ว อิ่มแล้วด้วยประเด็นอ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์เอ้ยไง กดไลค์กดแชร์และกดกับ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับหนุ่มใต้พาแดกนะครับบาย Let's go.